ขอบคุณที่ติดตามเช่นเดียวกันค่ะมาค่ะ ทุกคนจ๋าลิงก์ด้านล่างไปกันรัวๆลิงก์ด้านล่างไปกันรัวๆลิงก์ด้านล่างไปกันรัวๆจ้ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะมาค่ะ ทุกคนจ๋ามาลิงก์ด้านล่างเร็วๆด่วนๆลิงก์ด้านล่างขอบคุณค่ะบนสองร้อยห้าสิบล่างสองร้อยห้าสิบป๊า
โอ้โห
ด พี่พีนน่ารักมากๆเลยขอบคุณที่ติดตามเช่นเดียวกันนะคะทุกคนขาลงกลุ่มไหนทำไมไม่เจอลงหน้าเพจปักปักให้ดูด้วยค่ะปักหน้าเพจเลยค่ะ
เท่าไหร่ ต่างหน้าเพจหลายวันแล้ว
ปักหน้าเพจไว้ด้วยค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีเจนุค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าแม่บนล่าง <laughs> มาค่ะทุกคนเจนุกเจนุกนะบารมีเจนุกนะบารมีเจนุกอยู่ใกล้เจนุกก็ปังไปด้วยกันนะคะเราตรงนี้เลย ขอบคุณห้าแปดงวดที่สามติดแล้วอุ้ยพี่กบน้อยขอบคุณที่ติดตามค่ะใครรอเล่าลิงก์ด้านล่างรีบเข้าไปรอก่อนนะคะไม่ได้ตามแม่เลยเสียใจปกติตามไม่เป็นไรค่ะพี่เฮงเฮงปังปังตามกันงวดหน้าก็ได้นะคะไปกันลิงก์ด้านล่างเร็วๆจิ้มลิงก์เรียบร้อยรอในห้องอุ่นๆเพราะห้องนี้ห้อง วี ไอ พี แม่นรินนะคะจะลงแนวทางตำราวให้นะคะขอบคุณงวดนี้ค่ะบนล่างบนล่างขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เห็นกดติดตามกดติดดาวไว้เลย
ยังไม่ได้ตอบ
ของจริงค่ะแม่นรินพี่อนุรักษ์อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแปดสองขอบคุณแปดห้าทุกคนจ๋าขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์หน่อย
ให้เขาแชร์หน่อย
บอกเขายัง
บอก
ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยจ้าทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจเข้าแล้วค่ะแม่รอในห้องเลยนะคะเพราะว่าแม่นรินจะลงให้ในกลุ่มนะคะแม่นรินจะลงให้ในห้องนี้เท่านั้นนะคะทุกคนจ๋าไม่ถูกไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีนะคะรัฐบาลไทยมียันเราแก่ตายเลยทุกคนไม่ต้องไปเสียดายใครไม่ได้งวดนี้งวดหน้าเราก็ได้นะคะขอบคุณบนล่างขอบคุณค่ะ เสียดายค่ะแต่เล่นแค่สามตัวไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะขอบคุณแปดสองไปกันค่ะวิ่งรูดแปดเด้งๆนะคะใครเจออันก็กราบขออภัยด้วยนะคะทุกคนจ๋าใครเจอเลขอันก็กราบขออภัยด้วยเนาะเราก็วางเลขตามสูตรนะคะอุ้ยปัง น้องเนทน้องเนทก็ปังนะแปดห้าปังไปด้วยกันนะคะปังไปด้วยกันนะคะไปกันแปดสองแปดห้านะคะห้องซับทวีคูณใช่ไหมคะอาจารย์น้ำช่วยเช็คให้แม่นรินหน่อยเสียใจหลายๆบ่ต้องเสียใจบ่ต้องเสียใจงวดหน้าสิบห้าปังไหมแม่บนล่างเลยขอบคุณน้องเนทมาเนทเฮาลุยผ้า
ใช่
เอฟ ซี ไปเล่าต่อเนทลุยต่อเฮาเล่ามือนี้เป็นของบ้านเฮาแล้วเป็นของบ้านเฮาแล้วเนทเว้ากับเนทเท่าใดมือขึ้นเว้ากันขนลุกใส่กันมาคู่เลยเห็นไปมาคู่เลยนะจ๊ะแม่นรินเนทกาแฟนะคะโทรคุยกันบ่ได้เด้อโทรคุยกันมาคู่เลย ลาวอะไรรุ้นค่ะลาวอะไรลุ้นค่ะลิงก์ด้านล่างขอบคุณจ้าได้ทั้งบนทั้งล่างขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณเช่นกันมาลิงก์ด้านล่างด่วนๆเร็วๆไวๆด่วนๆเร็วๆไวๆค่ะลิงก์ด้านล่างเลยลิงก์ด้านล่างเร็วๆเข้าเร็วๆเข้านะคะลาวหนูหวังกับแม่วันนี้แม่ปังลาวอุ้ยน้องเนท ปังไปน้ำกันนี่ไปไปน้ำกันปังไปน้ำกันมาจ้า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 เร็วๆเข้าลาวอะไรมา รอมาถามหาห้าน้อยกันแนติ หนึ่งพัน คนสวัสดีค่ะ หนึ่งพัน คนสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะแม่นรินทร์บนล่างขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะมาจ้าทุกคนขาลิงก์ด้านล่างด่วนๆ หนึ่งพันสองร้อย คนใครรอราววันนี้นะคะกินทั้งตำไทยตำลาวเลยอุ้ยมีความสุขอุ้ยมีความสุขอุ้ย
ท่าเต้นอีกแล้ว
มีความสุขจังเลยฟอนได้ฟอนแล้วฟอนได้ฟอน ได้ฟอนแล้วฟอนได้ฟอนแล้วเด้อสิเป็นบ้านแล้วเด้อวันนี้เด้อเอ้ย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 รีบเข้าเร็วๆเข้ารีบเข้าเร็วๆจ้ะ
คนไปลุ้นอยู่นะคนยังไม่รู้ไง
ไม่เข้านี่เสียนี่แหละเด้หนึ่งพันห้าร้อยคนค่ะไปกันนะคะราคาราคาขอบคุณที่ติดตามเช่นเดียวกันค่ะทุกคนจ๋าแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอุ้ยเมื่อเช้าหุ้นกระปังเมื่อเช้านี้หุ้นกระปังและที่สำคัญเมื่อคืนนี้สามรัฐแตกสามตัวตรงอังกฤษสามรัฐแตกสามตัวตรงอังกฤษจ้าเมื่อคืนนี้นะคะสามรัฐแตกสามตัวตรงอังกฤษนะคะ อังกฤษแตกสามตัวตรงไม่ต้องกลับนะคะเมื่อคืนนี้นะคะเลิกดียามดีนะคะเลิกดียามดีเนาะรัฐบาลไทยฟาดบนล่างเลยจ้าเน้นๆนะคะไปกันไปกันลาวพัฒนาลิงก์ด้านล่าง สองพันหนึ่งร้อย คน สองพันหนึ่งร้อย คน สองพันหนึ่งร้อย คน ขานเบาลาย บอกเลย
ทำไมอะ
<laughs> บัวพลังงานลบบล็อกอย่างเดียว ทำไมลิงก์เข้าไม่ได้ลองกดใหม่จ้าลองกดใหม่อีกครั้งหนึ่งลองคลิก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 อีกใหม่จ้าลองคลิกใหม่คลิกใหม่อาจจะซ้ำกับเพื่อนนะคะวันนี้ลาวพัฒนาปังแน่นอนแม่นรินอยู่ในเชียงใหม่อยู่ยังไงก็ต้องปังค่ะตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ยังไงก็ต้องปังก็ต้องปังเออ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 สิเป็นบ้าแล้วสิเป็นบ้าแล้วดีใจหลายดีใจหลายผ่านสถิติงวดที่ห้าได้แล้วทุกคนจ๋าไม่ใช่อะไรเพราะเขาเลขห้าทีไรเหมือนเราได้นับหนึ่งใหม่ทุกทีตอนเล่าพัฒนาคือกันพอแตกมาซีงวดติดปุ๊บงวดที่ห้าปั๊บหลุดจ่อย มือนี้ต้องมานับเล่าหนึ่งใหม่เฮ้ยแต่ว่าบ่เป็นหยังเราต้องตำลาวอร่อยอร่อยแต่ตำไทยนะจ๊ะห้างวดติดลบสถิติได้แล้วห้างวดติดห้างวดติดติด
ไปถึงห้าปกติไปแค่สี่
ไปต่อไปต่อเราต้องปิดศักราชปีหกสี่ปีหกสี่จะมีหวยรัฐบาลเดือนธันวาสามครั้งทุกคนวันที่สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบเพราะมันติดปีใหม่ สิบหก สามสิบทุกคนจ๋าสิบหกกับสามสิบ รุ่นกันสามรอบแม่นรินจัดให้ใครอยากปังไปที่ลิงก์ด้านล่างใครอยากปังไปที่ลิงก์ด้านล่างลาวพัฒนาในห้องนี้นะจ๊ะลาวพัฒนาในห้องนี้ลาวพัฒนาในห้องนี้แม่นรินน้องเนทไปกันเลยแปดสองไม่ต้องกลับดูอีกทีดูความภาคภูมิใจอีกทีนะจ๊ะดูความภาคภูมิใจอีกที รูดแปด นี่ที่สุด ที่สุดแล้วนะจ๊ะที่สุดแล้วนะคะที่สุดแล้วนะคะ แปดสองตรงๆไม่ต้องกลับนะคะแต่แปดห้าต้องกลับอยู่เด่นแปดนะคะเด่นเจ็ดแปดนะคะทุกคนจ๋าไปกันเลยไปกันต่อเราจะเอาแบบนี้สัญญา สามพัน คนฟังตรงนี้นะจ๊ะลาวพัฒนาแม่นรินจะเอาแบบนี้เลย สามพัน
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย เราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง